สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับ ตัวอย่างนะครับของรากตรรกยะนันนะครับเราก็จะมาหารากของสมการดังนี้นะครับที่เขาให้มาเลยนะครับเวลาเราหาพหุนามพหุนามหนึ่งเนี่ยเราจะต้องหาตัวประกอบของพจน์ค่าคงที่แล้วก็ตัวประกอบของพจน์นำก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวประกอบค่าคงที่คือ1นะครับก็ได้เป็นบวกลบ1นะแล้วก็ตัวประกอบของพจน์สัมประสิทธิ์พจน์นำนะครับคือ32ก็ได้ออกมาดังนี้นะครับ แล้วก็จะ พิจารณา ราก จาก ตัวเหล่านี้นะครับ คือ บวกลบ1บวกลบเศษ1ส่วน2ครับ บวกลบเศษ1ส่วน4บวกลบเศษ1ส่วน8บวกลบเศษ1ส่วน16และบวกลบเศษ1ส่วนด้วย32ครับดังนั้นจากตรงนี้นะครับครูก็จะเอามาพิจารณารากโดยการแทงเข้าไปใน x ดูว่าตัวใดได้0นะครับอันนี้ลองไปคิดดูนะขอคิดเลยแล้วกันนะครับว่าคือ1ส่วน2นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะได้ว่า ให้มันเป็น fx นะครับจะได้แทนได้เนาะ จะได้ f ของเศษ1ส่วน2ครับเท่ากับ0และ เนื่องจากว่า1ส่วน2เป็นรากใช่ไหมครับนั่นก็จะได้ว่า fx ของเราจะเท่ากับ 2x ลบ1นะครับคูณกับอีกพหุนามหนึ่งคือ gx นะครับเดี๋ยวเราจะหา gx กัน หา gx นะครับได้จากการหารสังเคราะห์ครับ นะครับเดี๋ยวเราจะหารสังเคราะห์กันนะครับตัวนี้เราก็ทบทวนนะครับเอาสัมประสิทธิ์ของทุกพจน์นะครับมาเรียงวางเรียงต่อกันเลยครับตามดีกรีนะ32 44ลบ22ลบ6แล้วก็1นะครับ ตั้งหารสังเคราะห์เลยครับตัวนี้เราเอารากที่เราหาเมื่อกี้ก็คือ10ส่วน2นะครับมาหา ก็จะได้ว่าดึง32ลงมาครับ32ขึ้นไปคูณ10ส่วน2ครับได้เป็น16นะครับบวกกันได้เป็น60ครับ60คูณ10ส่วน2ได้30นะครับบวกกับลบ22ได้เป็น8 8บวก10ส่วน2ได้เป็น4ครับบวกกับลบ6เมื่อกี้ได้เป็นลบ2และลบ2ไปคูณกับ10ส่วน2ได้เป็นลบ1นะครับบวกกันเป็น0นะตัวสุดท้ายควรจะเป็น0เสมอนะครับ เพราะฉะนั้น นั่นคือ gx ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 32x กำลัง3ดีกรีจะลดลงมา1นะครับ บวก 60x กำลัง2บวก 8x ลบ2นั่นเองนะครับทีนี้เราก็มาหารากของตัวนี้ต่อโดยพิจารณาตัวประกอบของ ค่าคงที่แล้วก็พจน์นำนะครับ ขอแทนให้เลยกันนะครับว่าจะได้ว่า แทน gx ด้วยเศษ1ส่วน8ครับ แล้วได้0และจะได้ว่า gx ของเราเนื่องจากว่า1ส่วน8เป็นรากของ gx นั่นหมายความว่า 8x ลบ1จะคูณอยู่กับอีกพหุนามหนึ่งให้เป็น hx ครับ มาหา hx กันต่อนะครับทำรอยเดิมเลยครับ หา hx ได้จากการหารสังเคราะห์ครับ จากการหารสังเคราะห์เราก็เหมือนเดิมเลยนะครับเอาสัมประสิทธิ์มาวางนะครับ32 60 8แล้วก็ลบ2ตั้งหารสังเคราะห์ครับ แล้วก็เอารากที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือเศษ1ส่วน8นะครับมา ดึง32ลงมาครับ32คูณเศษ1ส่วน8ได้เป็น4นะครับบวกกับ60เป็น64ครับ64คูณกับเศษ1ส่วน8ได้8ครับบวกกันเป็น16นะครับ16คูณกับเศษ1ส่วน8ได้เป็น2นะครับบวกกับลบ2ได้0เพราะฉะนั้นนะครับ นั่นคือ hx ของเรานะครับก็จะเท่ากับ 32x กำลัง2บวก 64x บวก16นะครับนี่คือสมการ hx ของเรานะครับทีนี้เรามาพิจารณานะครับสมการ hx นะครับ เพื่อจะหา รากต่อไปนะครับ ให้เท่ากับ0จะเห็นว่าทุกพจน์นะครับมี16เป็นตัวร่วมเราก็ หารด้วย16ตลอดนะครับก็จะเหลือเป็น 2x กำลัง2บวก 4x แล้วก็บวก1เท่ากับ0นะครับเรารู้วิธีการหารากโดยใช้สูตรได้ แล้วใช่ไหมครับก็จะได้ว่า x นะครับเท่ากับลบ b ลบ b ก็คือลบ4บวกลบ square root b กำลัง2ก็คือ4ยกกำลัง2ครับ ลบ 4ac a คือ2 c คือ1หารด้วย 2a a คือ2นะตรงนี้ครับก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ4ด้านในนะครับจะได้ว่าเป็น16 16ใช่ไหมครับตอนนี้ลบกับ8เหลือเป็น8นะครับ หารด้วย4ตรงนี้มีค่าเท่ากับ2 square root 2เพราะฉะนั้นนะครับตัดทอนนิดนึงนะครับก็จะได้เป็น2 2 4นะครับตอนนี้ตัดครับเหลือเศษ2เนาะก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ2บวกลบ square root 2ส่วน2นะครับ ดังนั้นสรุปตั้งแต่ต้นนะครับ ดังนั้น ราก ของสมการ นี้นะครับมี4ตัวนะครับกำลัง4คือ เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน8ลบ2บวก square root 2ส่วน2แล้วก็ ลบ2ลบ square root 2ส่วน2นั่นเองเป็นอันจบครับผม